สวัสดีค่ะ ช่องชัญญ่าพาลุยพาเลาะนะคะ วันนี้เราจะไป ดูต้นไม้มงคลกันนะคะ ต้นอะไรนะยูยี่
กวักมรกตจะไปรับกวักมรกตมาเลี้ยงลูก
เราจะไปรับต้นกวักมรกตนะคะ มาเลี้ยงนะคะ เพื่อกวักเงินกวักทองนะคะเดี๋ยวเราไปถึงนะคะ
กวักมรกตด่าง
จะรีวิวให้ดูนะคะ มาทางเขากระดงนะคะ มีแต่คนหาเห็ดนะคะ รถกระบะจอดไว้
หาได้ มันแห้ง
ค่ะขับรถมาเรื่อยๆเลยนะคะ ผ่านแยกพัทระแล้ว ใกล้จะถึง มีนา มีไฮมีนาแล้วนะคะ
ช้าๆให้ดูวิว
ถึงแล้วจ้า
ใบละไม่ใช่ใบละบาทนะยะ
เติมน้ำมันมา500จ้า มารับต้นไม้3 บาทจ้า
ปีนี้สวย
ต้นอะไรนะเนี่ย
กวักมรกตด่าง
ต้นกวักมรกตดำนะคะ
ด่าง
ต้นกวักมรกตด่างนะคะ
ด่างเหลืองสวยด้วยนะจ๊ะ
ใบละ1 บาทถึง2 บาทนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้
ใบละ 1K ค่ะบอก 1K
นี่มึง